การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค PEA ยืนยัน ส่งหนังสือไปยังสถานทูตในเมียนมาให้ช่วยตรวจสอบกลุ่มธุรกิจที่มาใช้ไฟฟ้า และได้มีการแก้ไขการทำร่างสัญญาขายไฟฟ้าฉบับใหม่ที่มีความรัดกุมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ภายหลังจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ได้ชี้แจงการจำหน่ายไฟฟ้าให้กับสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา โดยมีนายประดิษฐ์เฟื่องฟู รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และนายประสิทธิ์จันประสิทธิ์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมชี้แจงประเด็นดังกล่าว อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือ กรณีของสัญญาขายไฟฟ้าให้แก่คู่สัญญา ซึ่งทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้พิจารณาคุมเข้มในเรื่องนี้ยิ่งขึ้น โดยนายประสิทธิ์จันประสิทธิ์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เปิดเผยว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เคยส่งหนังสือผ่านกระทรวงการต่างประเทศในไทย ไปยังสถานทูตในเมียนมา เพื่อให้ช่วยตรวจสอบว่ามีธุรกิจสีเทามาใช้ไฟหรือไม่ และได้ขายไฟฟ้าต่อในธุรกิจที่ตกลงตามสัญญาถูกต้องหรือไม่ ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเพิ่มความเข้มข้นในการติดตามเรื่องนี้ต่อไป นอกจากนี้คณะกรรมการหรือบอร์ด PEA ได้พิจารณาเห็นควรให้มีการแก้ไขรายละเอียดในสัญญาขายไฟฟ้า ซึ่งขณะนี้ได้ทำร่างสัญญาขายไฟฟ้าฉบับใหม่แล้ว อยู่ระหว่างการรออัยการสูงสุดตรวจสอบ โดยร่างสัญญาฉบับใหม่จะรัดกุมมากขึ้น โดยต้องยืนยันว่าเมื่อซื้อไฟฟ้าไปแล้วจะนำไปขายให้กับกลุ่มผู้ใช้ไฟฟ้าด้านใดได้บ้าง เช่น ด้านสาธารณสุข ด้านการศึกษาเป็นต้น ซึ่งหากใช้ผิดวัตถุประสงค์ก็สามารถยกเลิกสัญญาได้ง่ายขึ้น ส่วนด้านความมั่นคงของประเทศนั้น สัญญาขายไฟฟ้าจะต้องระบุให้ละเอียดมากขึ้น เพื่อให้สามารถงดจ่ายไฟฟ้าได้เร็วขึ้นด้วย ทั้งนี้หากอัยการสูงสุดเห็นชอบร่างขายสัญญาไฟฟ้าฉบับใหม่แล้ว ก็จะนำเข้าสู่การพิจารณาของบอร์ด PEA และจะจัดทำเป็นสัญญาฉบับใหม่ที่จะใช้เป็นการทั่วไปในทันที